สวัสดีครับ อาจารย์บุรินทร์ บรรณวงศ์สาขาวิชาการตลาดดิจิทัล วันนี้เราจะมาพูดกันในเรื่องการกำหนดราคาในหัวข้อกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนราคาครับ นะครับ ในวันนี้เราก็ได้มาถึงหัวข้อที่หกแล้วครับ กลยุทธ์การปรับเปลี่ยนราคาครับ กลยุทธ์การปรับเปลี่ยนราคาเป็นอย่างไรครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้พูดถึงกลยุทธ์การกำหนดราคาสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับ นั้น การกำหนดราคานั้นนะครับในทางการตลาด ไม่ได้หมายความว่าการที่เรากำหนดราคาสินค้าและบริการขึ้นมาแล้วเนี่ย จะต้องเป็นราคาแบบนั้นตลอดไปครับ นะครับ จากส่วนผสมทางการตลาด สี่ พี นะครับ Product Price Place Promotion นะครับ การกำหนดราคาถือเป็นส่วนผสมทางการตลาดอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถ ปรับเปลี่ยนให้สอดคล้องหรือให้เข้ากับสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไป ได้ง่ายที่สุดได้รวดเร็วที่สุด สามารถปรับเปลี่ยนทั้งตามสถานการณ์ทางการตลาดทั้งพฤติกรรมของผู้บริโภค นะครับ ปรับเปลี่ยนได้ในระยะสั้นๆนะครับงั้นเราก็จะมาดูครับว่ากลยุทธ์การปรับเปลี่ยนราคานั้น มันมีกี่กลยุทธ์กันครับ นะมีกลยุทธ์อะไรบ้างนะครับมาดูกันครับว่ากลยุทธ์แรกครับเป็นเรื่องของการให้ส่วนลดและส่วนยอมให้หรือ discount and allowance ครับ การให้ส่วนลดนะครับเป็นการให้ส่วนลดชั่วคราวเป็นการปรับเปลี่ยนราคาลงชั่วคราวเพื่อกระตุ้นยอดขายในระยะสั้น ยกตัวอย่างเช่น เราให้ส่วนลดกับลูกค้า นะครับเฉพาะรายที่ซื้อสินค้าจำนวนมากๆหรือเป็นการให้ส่วนลดตามฤดูกาลส่วนลดเมื่อลูกค้าชำระเป็นเงินสด นะครับเช่น ช่วงปีใหม่คริสต์มาส นะครับ ช่วงวาเลนไทน์ตรุษจีนนะครับ สงกรานต์เนี่ยครับแล้วก็หา เทศกาลต่างๆเพื่อมอบส่วนลดเป็นพิเศษให้กับลูกค้าในระยะสั้น การปรับเปลี่ยนราคาวิธีที่สองนี่เราเรียกว่าเป็นการตั้งราคาแบบเป็นชุดหรือ price bundle price bundling ครับ เวลาเราทำโปรโมชั่นนะครับนอกจากเราให้ส่วนลดสินค้าเป็นรายตัวแล้วเรายังอยากจะขายสินค้าหลายๆประเภทไปในคราวเดียวกันครับ เราอาจจะจัดชุดสินค้าครับที่มีความสอดคล้องกันและขายรวมกันไปในตลาด แต่เวลาขายรวมกันแล้วเนี่ยเราก็มอบส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้า เพื่อกระตุ้นให้ลูกค้าซื้อสินค้าหลายๆอย่าง นะในสินค้าเป็นชุดเนี่ยอาจจะมีบางอย่างที่เราอยากจะ กระตุ้นยอดขายหรือสินค้าที่มันค้างสต็อกเนี่ยครับ เราก็อยากจะพ่วงขายไปด้วยนะครับ ผมยกตัวอย่างเช่นเป็นสินค้าเป็นชุดของ True นะครับเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ต True นะครับมีทั้งเน็ตบ้านทีวีอินเทอร์เน็ตมือถือค่าใช้โทรศัพท์แล้วก็เบอร์โทรบ้านนะครับถ้าเกิดว่าเราซื้อแยกเนี่ยบวกบวกกันนะครับราคาอาจจะแพงแต่พอซื้อเป็นชุดลูกค้ารู้สึกว่าคุ้มค่ากว่าเหมือนบางอย่างได้ฟรีมาด้วยนะครับเช่นนะครับอินเทอร์เน็ตที่ True จัดเป็นชุดนะครับรวมๆกันแล้วอาจจะพันกว่าบาทถ้าซื้อแยกทุกอย่างครบเนี่ยพันกว่าบาทแต่ถ้าซื้อเป็นชุดนะครับห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทมาดูกลยุทธ์ที่สามครับเราเรียกว่าเป็นการตั้งราคาตามหมวดหมู่ลูกค้านะครับเราเราจัดหมวดหมู่ลูกค้าหรือเราใช้เครื่องมือคำว่า segmentation นะฮะนะครับลูกค้าเราแบ่งเป็นกลุ่มๆครับนะให้เราก็อาจจะให้ส่วนลดลูกค้าที่แตกต่างกันในแต่ละกลุ่มนะครับว่าเราอยากจะใช้ลูกค้ากลุ่มไหนดึงลูกค้ากลุ่มไหนเข้ามาใช้บริการหรือซื้อสินค้าของเราเพื่อที่บางทีเนี่ยลูกค้าบางกลุ่มกลุ่มนั้นเนี่ยก็จะเรียกนำพาซึ่งลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามาผมยกตัวอย่างเช่นนะครับร้านขายอาหารบุฟเฟ่ครับมักจะใช้กลยุทธ์นี้แหละครับบอกว่าสำหรับเด็กนะฮะราคาลูกค้าที่เป็นกลุ่มเด็กนะครับให้ส่วนลดพิเศษให้ราคาพิเศษถ้าสมมุติว่าเด็กที่มีส่วนสูงเกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรคิดราคาปกติครับถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วแหละนะครับสามร้อยยี่สิบเก้าบาทแต่ถ้าเกิดสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรคิดครึ่งราคานะครับจัดกลุ่มลูกค้านะครับด้วยความเป็นเด็กด้วยความสูงนะครับคิดครึ่งราคาถ้าสูงไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรแต่ถ้าเกิดต่ำกว่าเก้าสิบเซนติเมตรทานฟรีเลยครับเพราะว่าไงครับเด็กๆเนี่ยนะครับพอรู้สึกว่าได้ทานฟรีหรือผู้ปกครองรู้สึกว่าเมื่อเราพาเด็กไปทานบุฟเฟ่เนี่ยเด็กทานไม่เยอะนะครับร้านก็ใช้ลูกค้ากลุ่มเนี่ยดึงผู้ใหญ่เข้ามาเห็นไหมครับอันนี้เป็นลักษณะของตั้งราคาตามหมวดหมู่ลูกค้ามาดูกลยุทธ์ต่อมาครับเราเรียกว่าเป็นกลยุทธ์ตั้งราคาตามเวลาครับครับตั้งราคาตามเวลาเป็นการกำหนดราคาตามช่วงเวลาที่เราให้บริการเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรครับเพราะว่าบางเวลาในการธุรกิจบริการเนี่ยครับบางเวลาลูกค้าน้อยหรือไม่มีลูกค้า เราก็อยากจะใช้ช่วงเวลานั้นนะครับให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เพราะ จำได้ไหมครับ ธุรกิจบริการเนี่ย ปัญหาก็คือว่าการส่งมอบ นะครับ การบริการมันต้องเกิดขึ้นพร้อมๆกัน ระหว่างผู้ให้บริการกับผู้รับบริการ ท่านบางช่วงเวลาเนี่ยลูกค้าก็จะเยอะถูกไหมครับ ในส่วนของลูกค้าเยอะเราก็คิดราคาปกติในช่วงที่เวลาที่ลูกค้าเยอะ แต่ในช่วงที่ไม่มีลูกค้าเราจะทำยังไงครับ เมื่อธุรกิจเรามันเกิดต้นทุนอยู่ตลอดเวลา และเราต้องการที่จะกระจาย ลูกค้าแทนที่จะไปกระจุกอยู่ในช่วงบางเวลา เราก็อยากจะกระจายให้ลูกค้าไปใช้บริการในช่วงเวลาที่ เรามีทรัพยากรเรามีพนักงานที่ว่างอยู่ไงครับ ผมยกตัวอย่างเช่นร้านตัดผม ร้านตัดผมทำไมปิดวันพุธครับ นะครับ ไม่ได้เป็นสายมูอะไรหรอกนะครับ สาเหตุที่ร้านตัดผมปิดวันพุธเพราะอะไรครับ เพราะวันพุธคนไม่ค่อยนิยมตัดผมนะครับ นั้นพอไม่มีลูกค้าปุ๊บ เวลาเปิดร้านมาค่าใช้จ่ายเกิดถูกไหมครับ พอมีค่าใช้จ่ายเกิดอ่ะปิดร้านพักผ่อนดีกว่า นะ อ่ะอันนี้ ในทางการตลาดนะครับ ก็ถ้าเกิดปิดร้านมันก็เสียรายได้ถูกไหมครับ อ่ะก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมุติว่าวันพุธตัดผมครึ่งราคาอ่ะทำได้ไหมครับ ทำได้นะครับ ในสไลด์เนี่ยผมก็ยกตัวอย่างเหมือนกันครับลักษณะคล้ายๆกันคือโรงภาพยนตร์ครับมีโรงภาพยนตร์แห่งหนึ่งครับเขาบอกว่า นะครับถ้าดูหนังวันพุธเนี่ยนะครับ ปกติเนี่ยถ้าราคาปกติดูหนังเนี่ยราคาก็อยู่ประมาณสักสองร้อยบาท แต่ถ้าดูวันพุธเนี่ยหนึ่งร้อยบาทตลอดทั้งวันเลยครับ อ่าอย่างน้อยกระตุ้นให้ลูกค้ามาใช้บริการในวันที่ อ่า ในวันที่ เดิมปกติไม่ไม่มีความนิยมนะครับ แล้วก็ไปลดความแออัด ของลูกค้าที่มาใช้บริการวันวันหยุดนะ นะครับมาดูกลยุทธ์ต่อมาครับเราเรียกว่าเป็นการตั้งราคาตามแบบจิตวิทยา คนเรานี่ก็แปลกนะครับ เวลาเราเห็นราคาอะไรที่มันลงท้ายด้วยเลขคี่หรือโดยเฉพาะลงท้ายด้วยเลขเก้าเนี่ยครับเราจะรู้สึกว่ามันไม่แพงฮะ ห้าสิบเก้า แปดสิบเก้า เก้าสิบเก้าอย่างเงี้ยครับ ตั้งราคาเก้าสิบเก้าเรารู้เรารู้สึกว่ามันมันราคามันไม่ถึงร้อยนะ นะครับมันจะช่วยกระตุ้นให้เรารู้สึกว่ามันราคามันไม่แพงมันก็มันก็ซื้อได้ แต่ถ้าร้อยนี่แพง ทั้งที่ต่างกันบาทเดียว นะครับ แปดสิบเก้า ไม่ถึง เก้าสิบเก้า ฮะ ทำให้มันราคามันดึงดูดใจให้คนรู้สึกว่าซื้อแล้วมันคุ้มค่าครับ เห็นไหมครับ นอกจากเรื่องของ value นะ เทคนิคการตั้งราคาแบบจิตวิทยาก็มีผลทำให้ ดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าได้ครับ ด้วยหลักจิตวิทยาลงท้ายด้วยเลขเก้า กลยุทธ์ต่อมาเราเรียกว่าการตั้งราคาหรือปรับราคาตามหลักภูมิศาสตร์ หลักง่ายๆครับ นับจาก แหล่งผลิตนะครับ แหล่งผลิตหรือโกดังเราก็ได้ครับ นั่นหรือคลังสินค้าเราก็ได้ หรือธุรกิจเราก็ได้ การที่เราจะขายสินค้าให้กับผู้บริโภคที่อยู่กระจัดกระจายนะครับ บางคนก็อยู่ใกล้ บางคนก็อยู่ไกลอย่างนี้นะครับ นี่ถ้าเกิดว่า เราคิดราคาเท่ากันเนี่ย นะครับ มันจะเป็นไปได้ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้ครับ แต่บางทีระยะทางเนี่ยมันไกล ซึ่งมันสะท้อนถึงว่ามันจะต้องมีค่าใช้จ่ายอย่างหนึ่งตามขึ้นมาคือค่าขนส่ง ซึ่งมันมีความแตกต่างกันระหว่างคนที่อยู่ใกล้ เราเลยในรัศมีหนึ่งกิโลเมตรกับลูกค้าที่อยู่ไกลออกไปหนึ่งร้อยกิโลเมตรนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันก็คือต้นทุนถูกไหมครับ วิธีการตั้งราคาอย่างหนึ่งก็คืออะไรครับ การตั้งราคาตามต้นทุนนะครับ ต้นทุนบวกกำไรแล้วก็ บวก อ่า บวกกำไรก็จะกลายเป็นราคา ฉะนั้นต้นทุนอย่างหนึ่งของสินค้าก็คือ ค่าขนส่งครับ ฉะนั้นลูกค้าที่อยู่ไกลออกไปที่ค่าขนส่งเนี่ย ค่าน้ำมันรถนะครับ มันเริ่มมีผลกับต้นทุน มันก็ควรจะบวกต้นทุนเพิ่มเข้าไปใช่ไหมครับ ทำให้ราคามัน เพิ่มมากขึ้น คนที่อยู่ไกลราคาสินค้าก็จะแพงกว่า คนที่อยู่ใกล้ โกดังใกล้สต็อกสินค้าเราหรือใกล้แหล่งผลิต ผมยกตัวอย่างง่ายๆ เช่นเราสังเกตราคาน้ำมันครับ ราคาน้ำมันที่ปั๊มน้ำมันเนี่ยฮะ ราคาที่ระยองก็ราคาหนึ่งใช่ไหมครับ ราคาที่กรุงเทพก็เพิ่มมาอีกนิดนึง นะครับ ราคาที่ต่างจังหวัดก็เพิ่มมาอีกนิดนึง พะเยาก็เพิ่มมาอีกนิดนึง เชียงรายก็เพิ่มมาอีกนิดนึง ถ้าเกิดอยากจะเติมน้ำมันที่ถูกที่สุดก็ต้องไปเติมใกล้ๆกับโรงกลั่น นะครับ จังหวัดแถบชายทะเลแถวโรงกลั่นแถวระยองชลบุรีอะไรเงี้ยครับ ราคาน้ำมันก็จะถูก ขึ้นอยู่กับค่าขนส่งนะครับ มาดู กลยุทธ์ต่อมาครับ เราเรียกว่ากลยุทธ์ปรับเปลี่ยนราคา เพื่อการกุศลหรือ charity pricing บางธุรกิจครับ มีลูกค้ากลุ่มเป้าหมาย นะครับ ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เขาเรียกว่ามีใจกุศลครับ ชอบทำบุญ หรือธุรกิจอยากทำบุญอยู่แล้ว ทำการตลาดเพื่อสังคมอยู่แล้ว เพื่อสร้างภาพลักษณ์ให้กับองค์กร เขาก็จะตั้งราคาโดยที่ มีรายได้ส่วนหนึ่งที่จะบริจาคให้กับองค์กรการกุศล ทำประโยชน์ให้กับสังคม และทำให้คนทำให้ลูกค้าทำให้ผู้บริโภคที่อยากจะมีส่วนร่วมในการ ช่วยเหลือสังคมครับ เข้ามาซื้อสินค้าและเป็นการช่วยเหลือสังคมทางอ้อมครับ อย่างเช่น Amazon เนี่ยเขาบอกว่าถ้าซื้อหนึ่งแก้ว นะครับเขาก็จะเอาหนึ่งบาทที่เราซื้อหนึ่งแก้วเนี่ยครับ ไปสมทบทุนให้กองทุนชัยพัฒนาสู้โควิดหรือโรคระบาดต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ ใช่ไหม เราอาจจะไม่ต้องไปทำบุญโดยตรงก็อาจจะทำบุญโดยการซื้อสินค้าของเขาอุดหนุนสินค้าของเขาอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์การตั้งราคาเพื่อการกุศล มาดูกลยุทธ์ต่อมาครับเราเรียกว่าเป็นกลยุทธ์การตั้งราคาแบบเจรจาต่อรองได้ ซึ่งกลยุทธ์แบบนี้ครับ เราจะตั้งราคาเผื่อไว้ครับ ให้ลูกค้ารู้สึกว่าเวลามีการเจรจาต่อรองแล้วลูกค้าได้ราคาที่เหมาะสมได้ราคาที่ถูกใจ แต่ว่าสินค้าหรือบริการนะครับที่จะนำมา ใช้กลยุทธ์นี้ได้มักจะเป็นสินค้ามือสองที่มีราคาต้นทุนไม่แน่นอน นะครับ มีราคาสินค้าไม่แน่นอนไม่ไม่ได้มีราคาสินค้าแบบมาตรฐานทั่วไปมีหลายปัจจัยที่เข้ามาเกี่ยว ฉะนั้นลูกค้าเนี่ยนะครับก็จะไม่สามารถมีราคาที่เป็นเกณฑ์มาตรฐานว่าสินค้าชนิดนี้เนี่ยนะครับมันต้องราคาเท่านี้เปรียบเทียบได้ นั่นก็คือพวกสินค้ามือสองต่างๆครับ มันขึ้นอยู่กับความพอใจจริงๆนะครับเป็นการซื้อสินค้าในราคาที่ ผู้ซื้อพอใจผู้ขายพอใจนั้นเราก็ต้องกำหนดราคาเผื่อ ตรง mark up ไว้ครับ เนาะไอ้ตรง mark up เนี่ยครับไอ้ตรงราคาที่เผื่อกำไรไว้ครับก็จะสามารถปรับเปลี่ยนได้ครับ negotiate pricing ครับปรับเปลี่ยนได้ ตามการต่อรองระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขาย ซึ่งเห็นได้ชัดครับว่าธุรกิจนี้มักจะเป็นธุรกิจสินค้ามือสองหรือรถมือสองครับเพราะฉะนั้นเราเห็นนะครับว่าเวลาเราจะไปซื้อรถมือสองเห็นเขาตั้งราคาไว้นี้ นะครับลองต่อรองดูครับ ลองต่อรองราคาดูครับว่า เราจะได้ราคาที่เราพอใจที่เท่าไหร่ มาดูกลยุทธ์สุดท้ายครับ กลยุทธ์ปรับเปลี่ยนราคาสุดท้ายเราเรียกว่าเป็นการตั้งราคาแบบยืดหยุ่น นะครับการตั้งราคาแบบยืดหยุ่นเนี่ยไม่เหมือนการตั้งราคาแบบ ต่อรองได้นะครับ คือยืดหยุ่นเนี่ยลูกค้าไม่ต้องต่อรองครับทางผู้ให้บริการเป็นคนปรับเปลี่ยนราคาขึ้นลงขึ้นลงตามสถานการณ์ครับ ผมยกตัวอย่างเช่น Grab Car เมื่อเราขึ้น Grab Car แต่ละครั้งสังเกตไหมครับว่าราคาไม่เท่ากัน นะครับจากจุด A ไปจุด B ระยะทางเท่ากันแต่ขึ้นต่างเวลาราคาไม่เท่ากันนะครับเพราะอะไรครับ เพราะในระบบ Grab Car เนี่ย นะครับเขาก็จะมีระบบคำนวณครับว่า ถ้าเกิดว่าเป็นช่วงที่ รถติด ครับช่วงที่คนใช้บริการเยอะๆราคาก็จะแพงขึ้นขยับขึ้นเขาจะใช้ เทคโนโลยีการวิเคราะห์ข้อมูลเข้าช่วยครับ มันทำไมว่าช่วงรถติดช่วงดีมานด์เยอะเนี่ย นะฮะราคาถึงเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะปรับเปลี่ยนตามกลยุทธ์ที่เราได้กล่าวมาแล้วถูกไหมครับ ช่วงที่มีมีดีมานด์เยอะๆราคาก็ปรับขึ้นอัตโนมัติช่วงที่รถติด นะครับต้นทุนของผู้ขับน้ำมันใช้มากขึ้นเสียเวลามากขึ้นราคาก็ปรับขึ้นอัตโนมัติ ช่วงเวลากลางคืน นะครับไม่ค่อยมีคนขับ รถให้บริการน้อยก็ปรับราคาเพิ่มขึ้นให้อัตโนมัติโดยใช้เทคโนโลยีช่วยครับ นั่นนะครับเป็นทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นกลยุทธ์การปรับเปลี่ยนราคา นะซึ่งแสดงให้เห็นว่าราคามันไม่จำเป็นต้อง ใช้ราคาเดียวเหมือนตอน เปิดตัวสินค้าใหม่ครับ นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ